สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP หรือลาวรอบดึกนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ให้3กับ4มันไปเข้าชุดวินนะครับ6996นะครับไปเข้าชุดวินนะ8ก็เข้าอยู่แต่มันไม่มีคู่กันก็สรุปแล้วก็คือหลุดนั่นแหละขออภัยด้วยนะครับวันนี้เอาใหม่นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปเลยขอบคุณติดตามด้วยครับวันนี้มี5กับ6นะ89012นะครับชุดวินนะ5885 5995 5005 5115จุดไปนะครับจุดไปนะเดี๋ยวคำนวณ จุดไปนะครับ โอเคนะจุดทันนะ ขอบคุณมากมากขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ